แม้มันฆ่าแล้วยังไปทิ้งศพไว้อย่างนั้นจนหมาแทะไม่มีชิ้นดีถ้าพูดกันหยาบๆฉันว่ามันฆ่าแล้วกลับไปนอนกกเมีย อาจไม่มีคนรู้ด้วย สามตำรวจเหี้ยมยิงทิ้งสองหนุ่มลูกทุ่งฐานหัวเราะเยาะขี่รถจักรยานยนต์ล้มคว่ำ ลากศพขึ้นรถเวียบข้ามจังหวัดทิ้งเหวศพอืดเฟะ พลเมืองดีรุดแจ้งตำรวจ กำนันร่วมผู้ใหญ่บ้านพร้อมชาวบ้านชุมนุมร้องเรียนเปิดให้ปักหน้ากองกำกับ ผู้การมือปราบราชศักดิ์สั่งจับด่วนสามตำรวจ ดำเนินคดีเฉียบขาด การกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อกรมตำรวจอย่างยิ่งดังเช่นที่เกิดข่าวกรณีการร้องเรียนสิบเอ็ดตำรวจจากสถานีตำรวจอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์เผานั่งยางนายบุญเริงราษฎรอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรหรือข่าวเกี่ยวกับร้อยตำรวจเอกหัวหน้าสถานีตำรวจเป็นหัวหน้าโจรปล้นในท้องที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ข่าวเหล่านี้ได้สร้างความเสียหายต่อกรมตำรวจอย่างมหันต์ทั้งทั้งที่ท่านอธิบดีกรมตำรวจพลตำรวจเอกณรงค์มหานนท์ได้พยายามแก้ภาพพจน์เหล่านี้มาโดยตลอด ขณะดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมตำรวจจนใกล้จะเกษียณอายุราชการในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้อยู่แล้ว นอกจากข่าวเกี่ยวกับตำรวจดังตัวอย่างข้างต้นแล้ว และก็อีกข่าวล่าสุดซึ่งสร้างความอัปยศให้กับวงการตำรวจอย่างช่วยไม่ได้อีกข่าวหนึ่งซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรตำบลฉิมพลีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราจำนวนสามคน ตกเป็นผู้ต้องหา ร่วมกันฆ่าราษฎรผู้บริสุทธิ์อย่างเหี้ยมเกรียมเพียงแค่ราษฎรทั้งสองนายนั้นหัวเราะเยาะเมื่อได้พบว่าคุณจ่าทั้งสองขับรถเมาจนล้มลงเท่านั้นส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาติดตามพร้อมกันที่นี่ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา ของวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่หน้ากองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้มีราษฎรจากตำบลดอนฉิมพลี ตำบลดอนกอก้าและตำบลสิงโตทอง อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราประมาณสามร้อยคน พากันมาชุมนุมเรียกร้องขอความเป็นธรรม จากพันตำรวจเอกอัธชัย ฤกษ์บุตรผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีผู้นำคณะราษฎรกลุ่มดังกล่าว คือนายวีรศักดิ์กำนันตำบลดอนฉิมพลีนายสวัย กำนันตำบลดอนกอก้า และนายมีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่เป็นผู้นำกลุ่ม ผู้นำกลุ่มราษฎรที่มาชุมนุมในครั้งนี้ได้เรียกร้องขอความเป็นธรรมว่า เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ขณะที่นายลือ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นราษฎรในตำบลสิงโตทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยว และนายบันเทิง อายุ สิบหก ปี ซึ่งเป็นราษฎรในตำบลดอนกอกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวซึ่งอยู่ตรงข้ามฝั่งคลองกับบ้านนายลือนั่นเองโดยทั้งสองได้ออกมาที่นาเพื่อปล่อยน้ำเข้านาใกล้กับโค้งผู้ใหญ่มีถนนสายคลองสิบหกว่าบางน้ำเปรี้ยวซึ่งเป็นถนนตัดใหม่ขณะที่ทั้งสองปล่อยน้ำเข้านาเรียบร้อย ก็ได้ชักชวนกันข้ามฝั่งถนนเพื่อไปดูหนังทีวีที่บ้านของนายตีไม่ทราบนามสกุลซึ่งเป็นน้าชายของนายลือพอดีขณะนั้น ได้มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งแล่นผ่านมา โดยมีจ่าสิบตำรวจสองคนนั่งซ้อนท้ายกันมา เมื่อมาถึงบริเวณใกล้กับที่นายบันเทิงและนายลือยืนอยู่ก็ปรากฏว่า รถจักรยานยนต์ของจ่าทั้งสองเกิดสะดุดกองลูกรังที่กองอยู่ข้างทาง ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างทำให้รถล้มลง ทั้งนายลือและนายบันเทิง ต่างก็หัวเราะขึ้นพร้อมกันด้วยความขำเป็นเหตุให้คุณจ่าทั้งสองเกิดความฉุนเฉียวโกรธเคืองไปอย่างมาก กอบกับฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่ได้ที่หนึ่งในสองจึงเรียกสองหนุ่มเข้าไปหาพร้อมทั้งจ่อยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดประจำตัวอย่างเหี้ยมเกรียม โดยจ่อยิงนายบันเทิงจนตายก่อน แล้วยิงนายลือแต่ไม่ตายจึงได้ใช้ไม้ทุบตีจนขาหักแล้วจากนั้น จึงเรียกแจ้งนายดาบตำรวจหัวหน้าสถานีตำรวจตำบลฉิมพลีโดยบอกว่า ยิงต่อสู้กับคนร้าย และยิงตายไปหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่งเมื่อรถของสถานีตำรวจดังกล่าวมาถึงพบว่าในลือยังไม่ตาย จึงได้ช่วยกันลากลงมา แล้วจ่อยิงซ้ำจนตายคาที่จากนั้นได้ขับรถของสถานีตำรวจตำบลฉิมพลี บรรทุกศพของผู้เคราะห์ร้ายขับออกมานอกท้องที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวหายไปส่วนทางญาติของผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองเมื่อทราบจากเพื่อนบ้านว่า ทั้งสองถูกเจ้าหน้าที่ยิงตายก็ออกติดตามหาศพในบริเวณที่เกิดเหตุแต่ก็ไม่พบ และควานหามาตลอดแต่ก็ไม่ได้แจ้งความไว้เป็นหลักฐาน เนื่องจากไม่พบศพของผู้ตาย จนกระทั่งวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีโดยพันตำรวจตรีเยี่ยมสุดาทิพย์สารวัตรสอบสวนได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่บรรทุกลูกรังบริเวณเขาหัวช้างว่า พบศพอยู่ที่ก้นเหวลึกเข้าไปในป่าละเมาะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร จึงได้ไปชันสูตรพลิกศพ ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิป่อเต็กตึงช่วยกันเอาศพออกมาพบว่า เป็นศพชายไทยสองคนถูกมัดคอติดกันสภาพศพแต่งตัวแบบชาวนา ศพอยู่ในสภาพบวมเป่งจำหน้าตาแทบไม่ได้ จึงได้มอบศพให้มูลนิธิป่อเต็กตึง นำส่งสถาบันนิติเวชวิทยาเพื่อผ่าพิสูจน์ ต่อมาผลการพิสูจน์ทราบว่า ชายทั้งสองถูกจ่อยิงที่ศีรษะด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดคนละสองนัดอีกศพหนึ่งกระดูกขาแตกหัก หลังจากข่าวตำรวจแก่งคอยพบศพ ได้แพร่กระจายออกไปญาติของนายลือและนายบันเทิงได้ไปดูศพแล้วถึงกับร่ำไห้โฮ เมื่อเห็นสภาพศพทั้งสองที่มีร่องรอยถูกกัดแทะอย่างน่าเวทนา พร้อมทั้งยืนยันว่าเป็นศพของบุคคลทั้งสองและรับศพมาเก็บไว้ที่วัดคลองยี่สิบวาเพื่อรอผลทางคดีต่อไป จากการร้องเรียนของราษฎรดังกล่าวและมีการโจมตีตำรวจอย่างดุเดือดซึ่งสถานการณ์มีท่าทีตึงเครียดทางผู้กำกับการตำรวจภูธรฉะเชิงเทรา จึงได้รายงานให้ พลตำรวจตรีราชศักดิ์จันทรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรสองชลบุรีทราบพร้อมกับได้เดินทางมายังกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อพูดจาตกลงกับผู้ร้องเรียนในการพบปะกับกลุ่มราษฎรที่ร้องเรียนพลตำรวจตรีราชศักดิ์จันทรัตน์ได้รับปากว่า จะจัดการกับเจ้าหน้าที่ทั้งสามอย่างเด็ดขาดถ้าหากเป็นเรื่องจริงพร้อมกันนั้นได้ออกคำสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรตำบลฉิมพลีทั้งสามนายอันประกอบไปด้วยดาบตำรวจประสิทธิ์หัวหน้าสถานีจ่าสิบตำรวจไพโรจน์ และจ่าสิบตำรวจชูชีพ โดยให้ไปรายงานตัวที่กองกำกับการตำรวจภูธรสองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมทั้งกักบริเวณที่เขาน้อยจังหวัดชลบุรี และห้ามเข้าพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยเด็ดขาด จากพฤติกรรมการปฏิบัติการเหี้ยมของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรตำบลฉิมพลี ทั้งสามนาย จนเกิดการร้องเรียนขึ้นมาดังกล่าว ที่บ้านหมู่ที่สี่ตำบลดอนกอกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นบ้านของผู้ตายทั้งสองแม่ของนายลือและนางสาวน้ำฝนน้องสาวของนายบันเทิงซึ่งอยู่พร้อมด้วยญาติและเพื่อนๆจำนวนหนึ่งโดยได้ให้ข้อมูลว่าการที่ชาวบ้านต้องเดินทางไปร้องเรียนในคราวนี้ หลังจากปรึกษากันอยู่หลายวันเพราะทนตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ต่อไปไม่ไหวประชาชนผู้บริสุทธิ์โดยเฉพาะบุคคลผู้ตายทั้งสองเป็นเด็กดีถามคนในหมู่บ้านได้เลยว่าไม่เคยมีความประพฤติเสียหายแต่กลับถูกตำรวจฆ่าตายอย่างเหี้ยมเกรียม ถ้าการร้องเรียนในครั้งนี้ไม่เป็นผล ก็เตรียมเข้าร้องเรียนต่อกองปราบและกรมตำรวจต่อไป เกี่ยวกับพฤติกรรมของตำรวจสถานีตำรวจภูธรตำบลฉิมพลี นอกจากการปฏิบัติการเหี้ยมในครั้งนี้แล้วพยานผู้หนึ่งซึ่งไม่เปิดเผยนามได้กล่าวว่า ไม่ใช่ครั้งนี้เพียงครั้งเดียวที่มันทำกับชาวบ้านตาดำๆมันมีมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วทำตัวเป็นอันธพาลรีดไถชาวบ้านเห็นไก่ของชาวบ้านอยากกิน ก็จับไปโดยพละการแม้กระทั่งวัวที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้เมื่อก่อนอดีตสารวัตรคนหนึ่งของบางน้ำเปรี้ยวมาพบเข้า เกิดชอบใจ ก็ขอไปดื้อๆ และไปฝากชาวบ้านข้างเคียงเลี้ยงไว้ จนออกลูกออกเต้ามากมาย โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลยซึ่งเจ้าของวัวก็ไม่กล้าขัดขืนเพราะถ้าไม่ให้ภายหลังจะถูกแกล้งจับกุมตลอดเวลา นอกจากพฤติกรรมที่กล่าวมาแล้วพยานยังบอกอีกว่าที่ตลาดคลองสิบหกว่า อันเป็นสถานที่ตั้งของสถานีตำรวจดังกล่าวมีการเล่นการพนันอย่างขนาดหนักไม่ว่าจะเป็นไฮโลโปไพ่ โดยเฉพาะจับยี่กี่ซึ่งออกกันวันละสามเวลามีตำรวจคนหนึ่งคอยจดและรับซื้อแล้วส่งให้เจ้ามือใหญ่ที่คลองหกว่า ส่วนนางเพียรแม่ของนายลือเปิดเผยว่าฉันเองก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี เมื่อลูกชายเป็นเช่นนี้ก็เสียใจจนทำอะไรไม่ได้แล้ว เรื่องราวต่างๆฉันไม่รู้แต่ฉันเป็นแม่ฉันรู้ดีว่าลูกเป็นคนอย่างไรถ้าไม่เชื่อให้ไปถามได้เลยตั้งแต่หัวบ้านยังท้ายบ้านเขารู้จักไอ้ลือกับไอ้เถิงดีว่ามันไม่เคยเกเรไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ยิ่งไอ้เถิงเองมีภาระรับผิดชอบ พ่อแม่แยกทางกันอยู่ที่กรุงเทพโน่น มันอยู่กับปู่กับย่าอายุเจ็ดสิบกว่า แล้วก็น้องสาวน้องชายอีกสองคนตำรวจเขาไม่น่าทำกับพวกมันอย่างนี้เลย ขณะที่นางเพียรกำลังกล่าวด้วยความเศร้านั้น ญาติผู้หนึ่งก็โพล่งขึ้นด้วยความแค้นว่า แม้มันฆ่าแล้วยังไปทิ้งศพไว้อย่างนั้น จนแทบไม่มีชิ้นดีถ้าพูดกันหยาบๆฉันว่ามันฆ่าแล้วกลับไปนอนกุกเมีย อาจไม่มีคนรู้ด้วยแต่นี่ถือว่าเป็นตำรวจเอารถของโรงพักมาบรรทุกศพไปทิ้งคนก็เห็นกันทั่วแถมไปจอดเติมน้ำมันอีก ญาติผู้นั้นเอ่ยด้วยความแค้นต่อมาเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาพันตำรวจโทวัชรินทร์ทับทิมพันธ์ และพันตำรวจโทพิสุทธิ์โอสถานนท์สองรองผู้กำกับจากฉะเชิงเทราได้เดินทางไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรสอง รายงานเรื่องราวให้กับพลตำรวจตรีราชศักดิ์จันทรัตน์ผู้บังคับการทราบพร้อมทั้งเสนอให้มีการจับกุมตำรวจทั้งสาม ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา จากนั้นพลตำรวจตรีราชศักดิ์จันทรัตน์ได้เดินทางด่วนเข้ากรุงเทพเพื่อรายงานผลต่อพลตำรวจโทแสวงธีรสวัสดิ์ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจพร้อมกับสั่งการให้พันตำรวจเอกวิจิตรอารีรัชกุลรองผู้บังคับการ ร่วมประสานงานกับรองผู้กำกับทั้งสองนำตัวสามตำรวจผู้ต้องหา มาที่ห้องทำงานของผู้การราชศักดิ์เพื่อแจ้งข้อหาให้ทราบและควบคุมตัวเป็นผู้ต้องหา ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งสามรอการตามตัวผู้ต้องหาอยู่อย่างกระวนกระวายใจนั้น ทางสารวัตรแผนกห้า กองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการสองได้รายงานว่าพบผู้ต้องหาเพียงสองคนเท่านั้น อีกคนหนึ่งยังหาไม่เจอ ในขณะที่สารวัตรแผนกการโทรศัพท์รายงานเข้ามานั้น ทางพลตำรวจตรีราชศักดิ์จันทรัตน์ก็ได้โทรศัพท์จากห้องทำงานของพลตำรวจโทแสวงธีรสวัสดิ์ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจขอทราบผลการจับกุม เมื่อทราบว่าพบเพียงสองคนก็สั่งให้นำมาก่อนแต่ปรากฏว่าต่อมาฝ่ายติดตาม ก็สามารถตามตัวตำรวจโหดทั้งสาม นั่นคือดาบตำรวจประสิทธิ์ จ่าสิบตำรวจชูชีพและจ่าสิบตำรวจไพโรจน์นำตัวมาสอบสวนและรับทราบข้อหา ที่ห้องทำงานของพลตำรวจตรีราชศักดิ์จันทรัตน์ผู้บังคับการโดยมีนายตำรวจทั้งสามนายสอบสวนและแจ้งข้อหาให้ทราบหลังจากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถโดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ หน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองบังคับการตำรวจภูธรสองจำนวนสิบห้านายอาวุธครบมือ คุมตัวผู้ต้องหาส่งกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อให้คณะกรรมการสอบสวนดำเนินคดีต่อไป ทางด้านพันตำรวจโทวัชรินทร์ ทับทิมพันธ์รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราได้กล่าวว่า จากการที่ผมได้รับมอบหมายให้ติดตามสอบสวนพยานในเบื้องต้นทำให้เชื่อได้ว่า ตำรวจทั้งสามได้ฆ่านายลือและนายบันเทิงจริงพร้อมกับมีพยานยืนยันถึงสิบเอ็ดปาก โดยความเห็นส่วนตัวเชื่อว่าเขาฆ่าชาวบ้าน และชาวบ้านทั้งสองก็เป็นคนดีเสียด้วย ในด้านส่วนตัวของตำรวจทั้งสาม ก็พอจะทราบมาบ้างว่า ธรรมดาเขาก็เป็นคนที่ตั้งใจทำมาหากินรับผิดชอบต่อครอบครัวดีส่วนความประพฤติเกี่ยวกับการสำเร็จเทเมาหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเมื่อเมานั้นไม่ทราบ เพราะไม่ได้เข้ามาคลุกคลี แต่ก็อาจจะจริงตามชาวบ้านเขาร้อง แม้กระทั่งเรื่องจับยี่กี่ ที่บอกว่ามีตำรวจรับซื้อก็เพิ่งจะรู้ว่ามี เมื่อเขาร้องมานี่แหละ คดีนี้สร้างความสะเทือนขวัญต่อประชาชน ท่านผู้กำกับได้กำชับให้ผมทำงานอย่างรอบคอบให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแล้วเมื่อจับกุมแล้วจะไม่ให้ประกันตัวเพราะเกรงจะไปข่มขู่พยาน เพราะตอนนี้พยานกลัวที่จะพูดมากขึ้นกว่าเดิมพยานต่างๆไม่ค่อยกล้าพูดเมื่อจับกุมแล้วคงหายกลัวไปเอง ครับ ก็ว่ากันไปตามครรลองของกฎหมายแต่ใครขอเตือนสติผู้มีอาชีพเป็นตำรวจว่าอย่าเห็นคนเป็นผักปลา อย่าคิดว่าตนมีอำนาจมีกฎหมายในมือเพราะนั่นเป็นแค่หัวโขนหากพลาดพลั้งร่วงหล่นมาเมื่อใด ก็เมื่อนั้นแหละจะรู้สึก ครับนี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ